แอดเนี่ยนะคะทุกคนไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่รถถังกับตะวันฉายเนี่ยซ้อมมวยกันเล่นๆนะคะทุกคน คลิปนี้เนี่ยน่าจะนานพอสมควรแล้วนะคะ น่าจะตั้งแต่ประมาณปี 2023 มั้งคะ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาดูตัวไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ แบบดูพอๆกันเลยอ่ะ อาจจะมีส่วนสูงนะคะที่ดูต่างกัน แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ อ่ะ อย่างในรูปนี้นะคะที่ตะวันฉายโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า ยุคนี้ตะวันฉายยอมแค่เสี่ยถังคนเดียวครับ เขาก็ดูต่างกันแค่ส่วนสูงนะคะ รถถังเนี่ยดูหนากว่าด้วย ถ้าใครอยากดูวิดีโอนั้นเต็มๆนะคะ ไปดูใน TikTok อาจารย์ฟ้าใสได้นะคะ หรือว่าลอง search ว่าตะวันฉายปะทะรถถังก็จะได้เห็นวิดีโอนั้นค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ซ้อมเล่นกันแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าแฟนมวยเนี่ยจะว่ายังไงถ้าคู่นี้จะต้องได้เจอกัน ยังคอมเมนต์แรกนี้นะคะ บอกว่าถ้าชกจริงนะ ตะวันฉายไม่ยุบรถถังก็แขนห้อย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าถ้าถังไป 70 โลจะเป็นยังไง นึกภาพไม่ออกเลย ก็มีคนมาตอบกลับนะคะว่าอ้วนครับ คนตัวเตี้ยไม่สูงรถถังน้ำหนักเท่านี้พอดีแล้วขนาดปล่อยๆ 65 โลยังดูมีแต่เนื้อไม่มีกล้ามเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ารอชมบนเวทีอยู่ครับพี่ ก็มีคนมาตอบกลับนะคะว่า ผมก็คิดแบบนี้ครับ น่าจะไม่ชกกัน เพราะชื่อเสียงดังทั้งคู่ด้วยครับ ก็มีคนมาตอบกลับอีกนะคะว่า มันชกกันไม่ได้อยู่แล้วครับ คนละน้ำหนักเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่า ชอบทั้งคู่ดีแล้วที่เขาคนละเวทกัน คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านึกว่าแสนชัยกับพี่บัวขาว <laughs> ทุกคนเหมือนจริง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าตะวันฉายเคยโพสต์บอกครับ ผมยอมพี่รถถังคนเดียว นี่เลยค่ะที่แอดเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าชกจริงไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครพลาดแพ้กันได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่า ตะวันฉายเคยโพสต์ Facebook ตอนแกถ่ายรูปคู่กัน ตะวันฉายบอก ผมใครก็ได้แต่ยอมพี่คนเดียวไม่รู้จริงเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่าถ้าเวทเดียวกันใครชนะครับ ก็มีคนมาตอบกลับนะคะว่า ถ้าเวทเดียวกันรถถังชนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าทำไมนึกถึงแสนชัยกับพี่บัวขาว เออจริงค่ะเหมือนจริง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าถูกแล้วครับที่คนละเวทเราจะได้มีคนเก่งๆ ไม่ใช่ใครคนหนึ่งเพราะเขาเก่งเหมือนกันชอบทั้งคู่ครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเวทเดียวกันผมให้รถถังครับ รถถังเจอหนักมามาก แล้วตอนนี้อาวุธมวยหลากหลายด้วยครับ ต่างจากฉายที่ยังไม่โดนหนักจริง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ารถถังหมัดหนัก vs ตะวันฉายเตะหนัก คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าไม่ไหวตะวันฉายหรอก คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าถ้าน้ำหนักเท่ากันผมว่ารถถังครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าตะวันฉายเตะหนักรถถังหมัดหนัก คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเอาจริงถ้าน้ำหนักเท่ากันน่าสนุกแต่น้ำหนักต่างกันเกินรถถังก็ไม่น่าไหว คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าถ้า weight เดียวกันถังยิ้มหวาน คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนหลายๆ คนมองนะคะว่าถ้าอยู่ weight เดียวกันจริงๆเนี่ยรถถังน่าจะชนะ ตะวันฉายน่าจะไม่ไหว อันนี้เนี่ยถ้าความเห็นส่วนตัวของแงทนะ ถ้าตอนนั้นอาจจะใช่ แต่ถ้าตอนนี้นะคะ โอ้โห ยาก ตะวันฉายร่างทองสุดๆ ถ้าอยู่ weight เดียวกันจริงๆนะก็บอกได้เลยว่ายากค่ะ ยาก อาจจะแบบกรรมการคงตัดสินใจลำบากอะบอกได้แค่นี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าสองคนนี้อยู่ weight เดียวกันจริงๆนะคะ คงสนุกน่าดูค่ะ แต่ดันอยู่คนละ weight ถ้าจะให้เจอกันจริงๆ คงยากเผลอๆไม่มีทางด้วย เพราะถ้าให้ฉายรถมาก็ยาก และถ้าให้รถถังขึ้นไปก็ยากเช่นกันค่ะ ถ้าสมมุตินะคะทุกคนสมมุตินะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าคู่นี้อยู่ weight เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นใน weight ไหนก็ตามอาจจะเป็นฟลายเวทแบนตัมเวทเฟเธอร์เวทรุ่นไหนก็ตามนะคะ แล้วเจอกันทุกคนคิดว่าใครจะชนะคะ รถถังหรือตะวันฉาย คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ